สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 1 นะกับเกม BoomLand เกม NFT นะครับ จริงๆมันจะเป็นขั้นตอนการ add กระเป๋า chain เขานะ แต่ว่า ตะกี้ผมอัดแล้วมันลบไปอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำขั้นตอนกระเป๋าเพิ่มขึ้นมาแล้วกันนะ ตอนนี้ก็โหลดได้ 40% ไม่รู้จะกระตุกมากไหมนะ เดี๋ยว ปิดไอ้ที่ไม่จำเป็นก่อนนะ เดี๋ยว ปิดอะไรที่มันไม่จำเป็นออกก่อน หลังจากโหลด patch เต็ม100แล้ว มันก็จะมีโหลดอีกทีนะ ก็ต้องรอนะ อันนี้ก็รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะในคอมผมก็ช้าอยู่นะ <laughs> รอกันต่อนะครับ อันนี้ก็รอประมาณ 40 นาทีแล้วนะ ไม่ถึงไหนนะ ก็น่าจะไม่รอดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้โหลดใหม่แล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันใหม่แล้วกัน EP นี้ไม่ไหวจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย